ครับ กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมทุกท่านครับพ่อพี่น้อง เอานิมนต์เด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย โอ้ ดวงเทพดวงธรรมเพิ่นมาลอยแล้ว สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เอาพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นดวงเทพเพิ่นเด้อ ดวงธรรมเพิ่น เพิ่นสิมาให้โชคเฮาพ่อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้ออาจารย์สมหวังได้บวงสรวง ขอโชคลาภครับพ่อพี่น้อง นี่คือสถานที่ที่อาจารย์ได้มาอยู่บนภูเขานะครับ ก็หลายงวดครับพ่อพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาเป็น 10 กว่างวดก็บ่เคยพลาดครับพ่อพี่น้อง งวดนั้นเพิ่นก็ให้มา 789 ก็ตุ้ยทั้งบนทั้งล่างครับพ่อพี่น้อง งวดนี้ก็ให้เพิ่นให้คือเก่าเด้อ ปู่เอ้ยย่าเอ้ย ให้คือเก่าเด้อ เอา ให้คือเก่าเด้อ ปู่เอ้ยย่าเอ้ย ให้เป็นบุญเป็นกุศล สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ จั่งใดก็ให้มีโชคมีชัยเด้อ นี่คือสถานที่ที่อาจารย์ได้อยู่เด้อพ่อพี่น้อง ขอโชคลาภนะครับ เมื่อวานก็ปล่อยลาวไป 52 ก็เข้าเต็มๆ ครับพ่อพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็ขอโชคเพิ่น รัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 ครับ ปีใหม่ครับพ่อพี่น้อง ครับพ่อพี่น้อง เอา จั่งใดมื้อนี้ล่ะครับพ่อพี่น้อง เพิ่นสิมาให้เฮา ครับพ่อพี่น้อง เอา นี่ล่ะพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็บวงสรวงขอโชคลาภ ผู้ที่ฝากปัจจุปัจจัยมาให้อาจารย์ซื้อผลหมากรากไม้ก็ขอบบุญขอบคุณ จั่งใดก็ให้สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ งวดวันที่ 2 ปีใหม่ มกราคม 2569 ปีใหม่นี้ก็ขอให้ปู่ให้รางวัลเด้อ ให้โชคให้ลาภลูกศิษย์ลูกหา ให้เป็นบุญเป็นบารมี ให้ลูกเผิ้งลูกเทียน ได้โชคดีใส่ปีใหม่เด้อปู่เอ้ย เป็นบุญเป็นกุศลเด้อปู่เด้อ นิมนต์เด้อปู่เอ้ย เพิ่นมาลอยแล้ว ลอยล่องเลย โอ้ สาธุ สาธุ เอาปู่ เป็นนุ่นสองดวงเลย โอ้ คัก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  มา มากันให้หมดเลยเด้อ มา มา พากันลงมา มาให้หมดเลย เฮ้ย โชคให้ลาภเขา เอ้า ชอบตัวไหนก็มา
มากันให้หมดเลยเด้อ มา มา พากันลงมา มาให้หมดเลย เฮ้ย โชคให้ลาภเขา เอ้า ชอบตัวไหนก็มา
<laughs>
ปู่ ปู่มาแล้วบ่ปู่
กูมาแล้ว ว่ายังไง เออ ถามกูมา
ค่ะ ค่ะ มาโผดมาผายในเด้อปู่เอ้ย ปู่ได้ตัวใดมา เบิ่งคักๆเด้อ
โอ้
เบิ่งคักๆเด้อปู่เด้อ โผดมาผาย สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ
โอ้ โอ้ ตัวน้อย มาแล้ว โอ้ โอ้ ว่ามาว่ามา ว่ามา เออ เอาตัวนี้เหรอ เออ เออ ตัวเก่านี้ใช่ไหม มาอีกแล้ว
เอา
789
เอา ก็สิตัวเก่าเนาะปู่ เบิ่งคักๆเด้อ ตัวเก่า เอาไปปู่เห็นไป
มันลอยมาก็789 789 789ลอยมาแล้ว789 789 789 789 789
มันก็ยังมี789สิได้มากับโตเก่าแท้ปู่
มันก็ออกตัวเก่านี่แหละเก่ามันก็เก่าหลายงวดอยู่789 789
เห็นชัดแล้วบ่ปู่เขียนให้อยู่บ่เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆซะก่อนเด้ออย่าปิดอย่าบังเด้อโผดผายแน่เด้อลูกเพิ่นถ่าลูกเผิงลูกเทียนปู่น่ะ
มาเอามาเอามาเดี๋ยวกูเขียนหน่อย
มันมืดแต่บัดนี้ปู่มืดมืด
เอามา
เออเดี๋ยวบัดเขียนใส่ตัก
เดี๋ยวกูเขียนหน่อยนะ
มีเงาเป็นเงา
<laughs> <laughs>